สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วแพรวาพาแซ่บจ้า <laughs> นั่งในบ้านเหมือนเดิมนะ วันนี้อากาศร้อน เปิดแอร์นะคะ วันนี้ก็จะพามาแซ่บกับแซลมอนซาซิมิเนาะ เหมือนเดิม กินอะไรสุกๆไม่ค่อยเป็นนะทุกคน ซูยุซีฟู้ด เหมือนเดิมจ้ะทุกคน เพิ่มเติมคือความอร่อยจ้า แม่บ้านแม่เรือนนะสภาพเหมือนเดิม ไม่มีเวลาไปแต่งหน้าแต่งผมเหมือนคนอื่น อืมพอกับแก้ม อืม อืม อืมวาซาบิ กระเทียมโทน อืม อืม หวานมาก แซลมอนกุหลาบ อืม อืม แซ่บมากทุกคน หอมซอสมาก มีซีฟู้ดด้วยนะคะ อืม ลองซีฟู้ดหน่อย อ้าว อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม แซ่บมาก อืม หอมซูยุ อืม จอแตก ถ่ายในบ้านใช้ไฟเนาะ ภาพมันจะแบบว่า ขาวอกๆเนาะ มันไม่เป็นธรรมชาติเหมือนถ่ายข้างนอกทุกคน อืม กินฝั่งไหนดี อืม แซ่บมากทุกคน หอมมาก หอมซูยุมาก อืม แต่ว่าจะนั่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มันติดขาเก้าอี้ข้างล่างเหยียดขาไม่ได้ อืม มีเด็กอยู่ข้างๆแล้วทุกคน หลาน ลูกหลับ หลานตื่น อืม อันนี้จะเป็นส่วนท้องนะทุกคน ก็จะมันหน่อยเนาะ นี่ต้องซีฟู้ดเลยจ้ะอือ อืม อืม อืมครับ แซ่บมาก อืม โอ้แม่เจ้า อืม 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 ผักแพงนะทุกคน กินให้หมด ผักแพงมาก หมดจ้าอร่อยมาก ก็ไม่เยอะเกินด้วยนะทุกคน อิ่มกำลังดี อืม